ก็ได้ไปดูงานที่เวียดนามค่ะแล้วเขาก็มีสวนก็ปลูกเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะในเมืองไทยนี่ร้านอาหารเกาหลีจะเยอะมากเนี่ยค่ะแต่ทำไมเราไม่เห็นใบงาค่ะพี่เขาก็เลยบอกว่าลองลองเอาเมล็ดมาปลูกดูไหมอย่างเงี้ยค่ะอากาศมันจะคล้ายคลึงกันไหมกับที่นู่นอย่างเงี้ยค่ะมาเจอที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่ริมเงี้ยค่ะเราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่มาเป็นสวนแรกเงี้ยค่ะที่เราลองลองปลูกครั้งแรกก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จเลยค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลตอนนี้เราสามารถควบคุมปัญหานั้นได้โดยผ่านการเรียนรู้ของเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็ขายต้นนะคะก็หนึ่งต้นห้าสิบบาทค่ะใบเราก็มีขายเป็นหนึ่งใบหนึ่งบาทส่งขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใบขึ้นไปค่ะแล้วก็มีขายเป็นกิโลค่ะก็หนึ่งกิโลก็อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะรวมๆนะคะก็ตกอยู่ที่เดือนละ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทค่ะเราทำในสิ่งที่เราชอบหรือว่าเรารักเนี่ยค่ะมันทำให้เรามีความสุข
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวมุทิตาแก่นสารค่ะชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะทำสวนใบงาเกาหลีเชียงใหม่อยู่ที่บ้านม่วงคำตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ช่วยเล่าที่มาของสวนเราหน่อยครับ
ค่ะหลังจากที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยนะคะพอหลังจากนั้นก็ทำงานห้างอะค่ะตามห้างต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเป็นประจำบ้างพาร์ทไทม์บ้างแต่ว่ามาเจอช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยได้หยุดชะงักงานช่วงนั้นนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเราก็ได้ไปดูงานที่เวียดนามค่ะแล้วเขาก็มีสวนก็ปลูกเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยถามว่าทำไมที่ที่เมืองไทยไม่เห็นมีเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในเมืองไทยนี่ร้านอาหารเกาหลี จะเยอะมากเนี่ยค่ะเพราะว่าเราก็ชอบอาหารเกาหลีอยู่แล้วแล้วเราก็เลยไปเราไป ไปกินไปลองทานอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นแต่สลัดอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไมเราเราไม่เห็นใบงาค่ะเราก็เลยลองถามดูอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่ามันมีแต่ว่าเวลามันนำเข้าจากเกาหลีอ่ะมันจะแพงเงี้ยค่ะแล้ว มันก็เป็นช่วงที่ขาดถามว่าในเมืองไทยมีไหมมันก็มีแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปลูกตลอดทั้งปีเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลย ไปที่ที่นู่นพี่เขาก็เลยบอกว่าลองลองเอาเมล็ดมาปลูกดูไหมอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นเรากลับมาที่ที่เมืองไทยเงี้ยค่ะแล้วเราก็ก่อนหน้านี้เราก็มาเที่ยวดูอย่างเงี้ยค่ะว่าอากาศมันจะคล้ายคลึงกันไหมกับที่นู่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มา มาเจอที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่ริมเงี้ยค่ะเราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่มาเป็นสวนแรกเงี้ยค่ะที่เราลองลองปลูก ครั้งแรกก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จเลยค่ะมันมันเกิดปัญหาหลายอย่างอยู่นะคะไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดแต่ว่าเราก็พยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลถามพี่ที่ทำที่เวียดนามบ้างเนี่ยค่ะแล้วพอเราได้คำตอบเราก็มาปรับเรียนรู้ด้วยแม้กระทั่งเราก็ถามแม่อย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นสูตรบำรุงใบอย่างเงี้ยค่ะที่ที่จะใช้ปุ๋ยหมักพวก อี เอ็ม อย่างเงี้ยค่ะเรา search Google อะไรที่จะมีแบบข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะเราพยายามที่จะหาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะจนเราตอนนี้เราต้องใช้คำว่าอยู่ตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเจอปัญหาหลายอย่างแล้วตอนนี้เราสามารถควบคุมปัญหานั้นได้โดยผ่านการเรียนรู้ของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ก็มาเปิดเป็นสวนแรกนี่ค่ะก็สวนอยู่ที่นี่เลยค่ะ
รูปแบบการปลูกใบงาของเราครับมีกี่รูปแบบครับ
รูปแบบการปลูกตอนนี้นะคะก็มีอยู่หนึ่งรูปแบบเท่านั้นนะคะก็คือเป็นโรงปิดทั้งหมดเลยค่ะถ้ามันโตมากเราอาจจะไม่ได้ปิดมากเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนที่ยังเล็กอยู่เราต้องคุมก่อนนะคะหลังคานะคะเพื่อไม่ให้แสงแดดลงมาที่ต้นใบงาโดยตรงค่ะเพราะว่าใบงาไม่ได้ชอบแสงแดดขนาดนั้นค่ะถ้าเราเก็บเราก็จะเก็บง่ายนะคะเราเก็บได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงแดดช่วงฝนอย่างเงี้ยค่ะฝนมีปัญหากับใบงาค่ะถ้าเกิดว่าฝนมันตกมาเยอะๆแล้วพอดินมันชื้นโรคมันจะเกิดได้ง่ายมากเลยค่ะแล้วก็การเก็บรักษาของต้นใบงาก็จะน้อยลงค่ะอายุมันจะสั้นลงค่ะ
พื้นที่ของสวนเราครับมีเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นะคะเราจะปลูกอยู่ที่สามโรงนะคะถ้าสามโรงเฉลี่ยนะคะจะจะอยู่ที่ประมาณสามไร่กว่าๆค่ะโรงหนึ่งก็มีพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ค่ะหลักๆก็มีหนึ่งไร่หนึ่งงานหนึ่งไร่สองงานนี้ค่ะ
ช่องทางการตลาดของเราอยู่ที่ไหนครับ
ก็หลักๆมีอยู่สองช่องทางนะคะในเพจใบงาเกาหลีเชียงใหม่แล้วก็เป็นเบอร์โทรติดต่อโดยตรงค่ะ
ช่องทางการขายของเรามีที่ไหนบ้างครับ
ก็หลักๆตอนนี้นะคะก็มีอยู่สามช่องทางนะคะก็เป็นออนไลน์ค่ะแล้วก็ส่งตามร้านอาหารเกาหลีแล้วก็ส่งไปที่ตลาดไทยค่ะ
ช่วยบอกรายได้ของสวนเราหน่อยครับว่าเฉลี่ยตกเดือนละเท่าไหร่ครับ
ก็หลักๆนะคะก็มีอยู่สองทางนะคะก็หนึ่งนะคะก็เราก็ขายต้นนะคะต้นก็หนึ่งต้นห้าสิบบาทค่ะค่าส่งห้าสิบบาทแล้วก็สองนะคะก็คือใบค่ะใบแล้วก็มีขายเป็นหนึ่งใบหนึ่งบาทค่ะก็ส่งขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใบขึ้นไปค่ะแล้วก็มีขายเป็นกิโลค่ะก็หนึ่งกิโลก็อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะรวมๆนะคะก็ตกอยู่ที่เดือนละ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทค่ะ
ช่วยบอกข้อดีของการมาทำสวนใบงาเกาหลีหน่อยครับ
อย่างแรกนะคะเราก็มีกิจการของตัวเอง สอง เราเป็นนายตัวเองค่ะ สาม เราทำในสิ่งที่เราชอบหรือว่าเรารักเนี่ยค่ะ มันทำให้เรามีความสุขเนี่ยค่ะ แล้วก็สี่ เราชอบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติอยู่แล้ว มันทำให้เราแฮปปี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรฝากบอกเกษตรกรรุ่นใหม่ไหมครับ ที่สนใจอยากจะมาปลูกใบงาเกาหลีแบบเราอะครับ
ก็คืออย่างแรกนะคะ ถ้าสนใจ จะจริงหรือไม่จริงนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีใจที่อยากจะเรียนรู้ อยากให้ลองเปิดใจก่อนค่ะ เปิดใจทำในสิ่งที่เราอาจจะยังไม่กล้า แต่ขอให้เราก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมานะคะ แล้วเราก็ลองทำ ครั้งแรกมันอาจจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าทุกอย่างเริ่มต้นมันย่อมมีอุปสรรคค่ะ ขอแค่เราอย่าเพิ่งท้อถอย แล้วก็สู้ แล้วก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือว่าสอบถามทางเพจของเราได้ตลอดเวลาค่ะ เราให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีที่จะตอบทุกปัญหาที่ทุกคนสงสัยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆนะคะ อาจจะเอาไปลองปลูกสักหนึ่งต้นสองต้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราชอบหรือว่าเรารักอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะปลูกในพื้นที่ปริมาณไม่ต้องเยอะนะคะ ลองก่อน ถ้าเรามันไปได้แล้วก็ทำแค่ลงมือทำแค่นั้นค่ะ แล้วประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ แค่อย่าล้มเลิกด้วยนะคะ
ช่องทางการติดต่อของสวนครับ
ก็สามารถติดตามในเพจ เฟซบุ๊ก ใบงาเกาหลี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หก สาม ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า หก ค่ะ